สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุดินมังกรประสบกันในช่วงเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค มาดูกันว่าชาวธาตุดินที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรเนาะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งแป๊บนึงคืออาจจะบอกว่าพรุ่งนี้ใช่ไหมวันอาทิตย์ก็ยังมีคิวว่างอยู่นะคะ แล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์ของสัปดาห์ถัดไปก็จะยังมีคิวว่างอยู่สักก็เปิดดูดวงส่วนตัวอยู่นะจ๊ะ ใครที่สนใจจะดูดวงอะไรสักก็สามารถ จองคิวกับทางพี่น้ำปั่นที่ ไอ ดี ไลน์นี้ได้เลย โอเคนะ แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์นี้แล้วก็ว่า แล้วก็ว่าอะไรล่ะ แล้วก็บอกว่าพี่น้ำปั่นคะแบบ มีคิวว่างมีค่ะ มีช่วงกี่โมงบ้างคะอะไรอย่างเงี้ยว่าไป โอเคนะ รู้ค่ะว่า ชาวธาตุดินมังกรประสบกันค่ะ ช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง ดูกัน The Judgment The Devil Two of Cups สองถ้วย Five of Cups ห้าถ้วย แล้วก็ Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้า สำหรับชาวธาตุดินนะ บางทีคนที่คุณคุยนึกถึงเนี่ยอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหรือราศี มังกรด้วยก็ได้นะคะ บางทีอาจจะรู้สึกว่าชาวธาตุดินนะคุณรู้สึก รักและผูกพันอะไรกับใคร หรือมีความรู้สึกที่ว่า เราอยากให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขาเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่บางทีมันมีเหตุให้ได้เกิดขึ้น The Judgment เรื่องราว แสดงขึ้นอะสำแดงขึ้น หรือเรามารับรู้ว่าความสัมพันธ์ของเรากับเขาเนี่ย มันยังคงเป็น feeling ของความ ยั่วยวนอยู่ ทั้งๆที่ก็รู้สึกผูกพันกัน แต่มันก็มีความไม่ได้ดั่งใจอะไรในตัวเราบางอย่าง เนื่องจาก เราก็รู้สึกตัดขาดจากคนคนนี้ไม่ได้ แล้วเราก็รู้สึกเสียใจ แล้วบางทีพฤติกรรมของคนคนนี้เองเขาก็ยังไม่ได้หยุดที่เรา หรือว่าเรายังไม่ได้สัมผัสถึงความที่คนคนนี้ อืม มีความรู้สึกให้กับเราแบบแบบมั่นคงขนาดนั้นนะคะ คือถ้ามันเป็นกรณีที่ว่าลึกซึ้งกัน ขั้นโซโล่เนี่ย ก็จะเป็นฟีลประมาณว่า เอ่อพูดคุยกัน มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกัน แต่ความสัมพันธ์มันยังไม่ได้มีการจัดการอะไรที่มากไปกว่านี้ เนื่องจากคนคนนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้มีความหยุดอยู่ที่เรา เรารู้สึกว่าคนคนนี้ยังคงไปเรื่อยไปเปื่อยกับความสัมพันธ์ทั้งที่เราให้ความรักกับเขาแบบเต็มคาราเบล เรารู้สึกเสียใจนะจุดๆนี้อยู่ชาวธาตุดิน มันมันดูมันดูเสียใจอ่ะ มันดูผิดหวังกับพฤติกรรมหรือบางทีนะ ถ้ามันไม่ใช่ในกรณีที่คนคนนี้มีคนอื่นด้วย ก็จะเป็นฟีลที่ว่า เขาดึงให้เราไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เรารู้สึกดีเขาจริงๆอ่ะ แต่เขาก็ยังแบบว่ายังไม่ให้สถานะนู่นนี่นั่นบ้างยังคงแบบ ทำตัวไปเรื่อยไปเปื่อย แล้วมันทำให้เรารู้สึกผิดหวังกับพฤติกรรมของเขา คนที่ชาวธาตุดินนึกถึงค่ะ ช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้าง The Hierophant ค่ะ Nine of Wands เก้าไม้เท้า Four of Pentacles สี่เหรียญ Four of Swords สี่ดาบ แล้วก็ Queen of Swords ราชินีถือดาบ บางทีสถานการณ์เนี่ย ให้สักรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย การที่ จะตัดสินใจหรือจะพัฒนาความสัมพันธ์ ให้รู้สึกว่าเขาเองก็ดูนิ่งๆกับเราอะยังไม่ได้ให้สถานะอะไรกับเราขนาดนั้น หรือมันมีความปิดกั้นยังมันยังมีความแบบมีกำแพง มันยังมีความแบบ protect การที่จะได้ commit กันจังเลย ควีนถือดาบเกิดขึ้น อาจจะเป็นที่ตัวคุณก็ได้ค่ะ ที่มันมีความ อยากจะชัดเจน อยากให้ความสัมพันธ์มันตรงไปตรงมาได้แล้วกับสิ่งสิ่งนี้ แต่เขายังคงนิ่งคิดอะไรบางอย่าง และยังไม่ได้รู้สึกที่อยากจะ ไม่ใช่ว่ารู้สึกที่อยากจะทำอะไรนะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเขายังคงสภาวะของความนิ่งเพื่อคิดอะไรในความสัมพันธ์อยู่ แล้วก็มีความแบบ เหมือนเขามีความยึดติดกับ กับอะไรบางอย่างกับตัวตนของเขา หรือถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาก็มีความคิดถึงคุณ แต่บางทีตอนเนี้ย การที่เขา ยังไม่ให้สถานะในความจริงจัง มันก็ทำให้เขาเกิดความ ปิดกั้นจากตัวคุณด้วยเหมือนกัน เพราะว่าบางทีสิ่งที่ทำให้เขายังต้องนิ่งอยู่เนื่องจากคุณเอง เราไม่อ้อแอกับเขาอีกต่อไปอะเนื่องจากเราจะรู้สึกเสียใจแบบฉันไม่ฉันจะไม่ยอมอยู่กับความสัมพันธ์ในแง่นี้แล้วถ้ามึงยังคิดไม่ได้ถ้ามึงยังนอนนิ่งอยู่มึงนอนไปซะแล้วก็แล้วก็แข็งเป็นน้ำแข็งไปเลยไป เขาสัมผัสได้ถึง energy ของอีกฝั่งหนึ่ง ที่มันดูดูเสียใจอะ แล้วกูก็ต้องการความยุติธรรมอะไรได้แล้วไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้มันก็ยังนิ่งๆอยู่เพราะรู้สึกว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้มีความยอมอ่อนข้ออะไรกับเขาเลย ทั้งที่เขาก็รู้สึกว่า เขาก็อยาก เขาคิดถึงอ่ะเขายังมีความหวงยังยึดติดอยู่แต่ก็ จะจริงจังไหมก็แบบว่า ไม่ลืมตาสิอะไม่เห็นทำอะไรเลย ไพ่ จะไพ่อะไรแหละถามไพ่อยู่นั่นแหละ โอ๊ย สถานการณ์ความรักของชาวธาตุดินมังกรประสบกันในช่วงเดือนสิงหาคมหกเป็นไงมา The Hermit Four Wands สี่ไม้เท้า Five of Wands ห้าไม้เท้า The Justice Ace of Cups ค่ะแปดถ้วย ธาตุดิน ไอ้สักแค่รู้สึกว่า ตัวคุณเองอะที่ผ่านมาเราก็เต็มที่กับเขาอะการที่คุณ มีสองถ้วยอะไรให้กับคุณคนเนี้ย มันค่อนข้างจะแบบ เราเต็มที่อะเราเราให้ทางใจแต่บางทีคนคนนี้ก็อาจจะยัง ยังลีลาปาจิงโกะกับเราอยู่ในช่วงของเดือนสิงหาคมหกหกไอ้สมมองว่ามันเป็นฟีลของความที่เราเองก็อาจจะอยู่กับ กับกับตัวเอง ปลีกวิเวกอยู่ในพื้นที่ของตัวเองหรือหรือคุณพยายามแบบว่าอยู่กับตัวเองเพื่อคิดทบทวนอะไรกับความสัมพันธ์ที่มัน ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนหรือบางทีตรงเนี้ย ความจริงจังความซีเรียสเนี้ยยังคงเป็นประเด็นที่ยังมีปัญหากับอีกฝั่งหนึ่งอยู่ เราอาจจะคิดทบทวนว่าที่ผ่านมาที่ปัญหานี้เกิดขึ้นที่เรากับเขาไม่เข้าใจกันแล้วมันยังมีความโต้แย้งอะไรกันอยู่อย่างเงี้ย มันเกิดจากอะไรวะมันเกิดจากเราเอาแต่ใจเหรอมันเกิดจากเรา ต้องการความสัมพันธ์มากกว่านี้อีกเหรอมันเป็นเพราะเราต้องการความจริงจังใช่ไหมมันถึงเป็นอย่างนี้แล้วแม่งก็งัดกูอยู่นั่นแหละแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะอ่ะแล้วความจริงจังไม่มีใคร ไม่อยากได้เหรอ กูก็ต้องอยากได้ไหมแล้วเมื่อไหร่มึงจะอะไรกับกูอะไรเงี้ย มันไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วทำไมกูต้องยอมเนี่ยมันก็เลยเป็น feel มาว่าบางทีคุณอาจจะเป็น feel ที่คิดอยู่ว่า ที่ผ่านมาคืออะไรสิ่งที่เราต้องการคือเราถูกเอาเปรียบในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่าจนบางทีอ่ะคุณเองอาจจะหันหลังให้กับคนคนนี้แล้วก็ได้ที่ว่า เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมจากคนคนนี้ ทำไมประเด็นที่เราต้องการคือเราอยากจะมีเขาเราอยากให้ความสัมพันธ์ของเรามีความมั่นคงมากขึ้นแต่ทำไมมันถึง ทำไมมันถึงมีเหตุให้ต้องขัดแย้งตลอดเลยวะ ทำไมมึงไม่ยอมรับกับกับความจริงจังเนี้ยมันเป็นอะไร กับอีแค่ความเท่าเทียมว่าแบบ ใจแลกใจอะ แล้วกูผิดตรงไหนก่อน คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่สามารถเติมเต็มอะไรให้กับคุณได้ขนาดนั้นเพราะคุณต้องการอะไรที่มันซีเรียสจริงจังแต่บางทีเขาเองก็ยังมีความงัดแล้วก็อาจจะยังไม่ได้ให้คุณนะจุดๆนี้คุณรู้สึกว่ามันแค่แค่แปดถ้วย บางทีมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่กูดีที่มันดีกว่านี้กับกูก็ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เป็นช่วงที่คุณคิดมากๆนะชาวธาตุดิน คุณกำลังคิดอยู่ว่า ที่เป็นอยู่ที่ผ่านมานี่มันคือ มันยุติธรรมกับกับเราไหมอะที่ที่เราต้องอยู่กับความสัมพันธ์ในแง่นี้ คนที่ชาวธาตุดินนึกถึง มังกรประสบการณ์นึกถึงสถานการณ์ความรักของเขาในช่วงเดือนสิงหาคมหกหกเป็นไง The Wheel of Fortune Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ The Death Three of Cups สามถ้วย Five of Pentacles ห้าเหรียญ ให้สาวมองว่าสิงหาคมเนี่ยมันเป็นฟีลของการที่คุณกับเขาเนี่ยมัน มันดูไม่ได้คุยหรือว่ามันเป็นการหยุดการสื่อสารการ การสานความสัมพันธ์อะไรกันเลยก็ได้นะคะ ซึ่งมันน่าจะมีคนคนนี้อาจจะจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าจบความสัมพันธ์จบการพูดคุยอะไรกันไปแล้วเขารู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหงา แบบว่า ดูโหยหวนชอบกลกับความสัมพันธ์ที่จบไปมันดูโหยหา การที่อยากจะพูดคุย แล้วกลับกลายเป็นว่าพอมันมีเหตุให้ได้จบความสัมพันธ์ไปคนที่เขาอยากคุยด้วยไม่ได้อยากคุยกับเขาเขาก็รู้สึกแบบน้อยน้อยใจแล้วแบบว่าทำไมทำไมทิ้งฉันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์มันมีการพูดคุยอะไรกันใหม่ได้ไหมซึ่งขอโอกาสในการที่จะแบบอยากให้ได้มีการกลับไปและพูดคุยกันนะอยากขอโอกาสเนี้ยในการที่ที่ยังคุยกันอยู่ดีๆไหมเธออย่าหันหลังให้เราได้ไหมไอ้นี่มันเกิดความโหยหวนจากการที่คุณจากเขาไปนะ ดูอยากให้กลับมาพูดคุยกันแต่ไม่รู้ว่าคุยกันแล้วแม่งมันเป็นในทิศทางที่แบบว่า ดีหรือเปล่า หรือบางทีมาคิดได้ตอนที่คุณไปแล้วว่าอยากจะซีเรียสกับคุณ แต่บางทีโอกาสเนี้ยเราก็ต้องดูกันยาวๆนะคือเขาคือเขาอยากคุยกับคุณอีกอะคือพอที่คุณไปอะ คุณนิ่งปุ๊บคุณคิดทบทวนอะไรบางอย่างแล้วคุณรู้สึกว่าไม่อยากมีประเด็นไม่อยากมีการ ทะเลาะหรือขัดแย้งปัญหาอะไรต่างๆถ้าตรงนี้ไม่ได้กูไปอะไรเงี้ย สิ่งนี้มันทำให้เขาเจ็บปวดเหมือนกันนะ เพราะเขายังอยากคุยกับคุณอยู่ ดูคร่ำครวญค่ะบางทีใครพูดอะไรหรือทำอะไรคือจะเป็นอารมณ์ของความแบบไม่อยากคุยไม่อยากสนใจไปไหนก็ไปกูเศร้าอยู่อืม อะไรยังไงอ่ะก็ที่ผ่านมาแล้วทำไม มึงติดเล่นน่ะมึง ลีลาลีลาปาจิงโกะแหละ อ่ะเดี๋ยวดูสิไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวธาตุดินมังกรประสบกัน Three of Wands สามไม้เท้า Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า Five of Wands ห้าไม้เท้า Fated Relationship เอ่อ Intersection นะคะ Broken Inside Abundance No It's up to you จริงๆชาวธาตุดินนะจากเขารู้สึกว่าคุณเองอะ คุณเองอยากเจอความรักความสัมพันธ์ที่ ที่ดีที่อยู่กันตลอดไปเราไม่ได้อยากจะมาเปลี่ยนคนคุยเปลี่ยนเปลี่ยนแฟนอะไร ตลอดหรอกเราแค่อยากเจอความรักที่เรา เรารู้สึกกับเขาแล้วเขาก็รู้สึกกับเราที่มันตรงกันบางทีสถานการณ์ตอนนี้ที่ผ่านมาคุณพยายามมาเยอะอะแล้วมันมีเหตุให้ได้ขัดแย้งกันตลอดจริงๆมันมีประเด็นกัน ให้เราได้เสียอกเสียใจอยู่ตลอดเวลาซึ่งไพ่ก็บอกว่า คุณ จะเดินไปข้างหน้า หรือคุณจะวกมาหาเขานั่นขึ้นอยู่กับคุณ คุณเป็นคนตัดสินใจเอง เข้าใจว่าต้องการความสัมพันธ์ที่อยากจะอุดมสมบูรณ์หรือบางที แต่ก็ไม่แน่ใจว่าคุณยังรอคอยหรือเฝ้ามองคนคนนี้อยู่เพื่อที่จะได้ จริงจังซีเรียสกันไหม แต่จะรู้สึกว่าถ้าคุณจะสานความสัมพันธ์กับคนคนนี้ การให้โอกาสเขาเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาคุณให้โอกาสเขามากี่รอบแล้ว เอาเท่าที่เราไหว เอาเท่าที่เราโอเค เพราะอาจจะไม่แน่ใจว่าการกลับมาหรือเขาเรียกร้องอะไรบางอย่าง พอไม่มีคุณแล้วก็มาดีดดิ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบอยากคุยกับคุณอีกเนี่ย เขาคิดได้จริงๆไหม และที่ผ่านมาความรู้สึกที่คุณได้สูญเสียไปจากแบบประเด็นที่เกิดขึ้นต่างๆ ความช้ำ ความเจ็บปวด ไง เจ็บเองแล้วหายเอง แล้วต้องมานั่งให้อภัยมึงและให้โอกาสมึงอีก อันนี้สมมติว่าขึ้นอยู่กับคุณนะ แต่ถ้าจะให้ไพ่เลิกไพ่บอกว่าบางทีก็มันก็ไม่ใช่อ่ะ แต่ อย่ามาตัดสินอะไร จุ๋มจิ๋มอะไรนะ นี่มันคือดวง โดยรวมเข้าใจไหมคะ แต่นี่คือฟิลไพ่ที่บอกมาในช่วงสิงหาคมนี้ คุณกับเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูต้องใช้ความพยายามหรือต้องต้อง standby ตั้งรับกับประเด็นที่มันจะเกิดขึ้นตลอด ขึ้นอยู่กับคุณ ว่าคุณจะยังไง แต่ดูแล้วเนี่ย ถ้ามันมาในเหตุที่ว่าเป็น Hermit ได้แล้วหันหลังให้กับเขาได้เนี่ย โอ้ ก็ไม่ธรรมดา แต่ไม่เป็นไร ลองคิดค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาในแต่ละ ประเด็น ในแต่ละสิ่งที่คุณได้เจอจากคนคนนี้ โอเคไหม เป็นกำลังใจให้ มาดูว่าความจากเขาถึงชาวธาตุดินค่ะ ฉันเป็นคนเดิมเสมอคุณคนเดียวที่เปลี่ยนไป ฉันทำผิดพลาดและตอนนี้ฉันกำลังรับผลของมันอยู่ ฉันปล่อยคุณไปเพราะฉันรักคุณนะ เวรกรรมตามสนองฉันแล้ว ฉันห่วงใยคุณมากเลยแต่คุณไม่ค่อยห่วงใยฉันเลยนั่นคือปัญหา โอ้โห เจ็บซีด <laughs> ขอด่าได้ไหม ถ้าดินขอด่านิดนึง คือแม่งเอ้ย มึงก็กล้าเนาะ อ่ะ มึงบอกว่ามึงห่วงใยกูคนเดียว อ่ะ มึงห่วงใยกูมากเลยแต่แบบกูไม่ค่อยห่วงใยเลยนั่นคือปัญหา ปัญหาคือไม่ได้อยู่ที่กูค่ะ แต่ปัญหาคืออยู่ที่มึง อยู่ที่มึงเลย คือถ้ามึงคิดจะจริงจังกับกูตั้งแต่แรก ถ้ามึงไม่ติดเล่น ถลายถลอกไปทั่ว และมาโฟกัสที่ความรู้สึกของมึงกับกู จริงจังกับกูตั้งแต่แรกประเด็นนี้จะเกิดไหม ถ้ามึงไม่นอนเป็นอัมพาตแดกขนาดนั้น ไม่ทำมาเป็นแบบเหมือนผู้ป่วยติดเตียง มึงกับกูก็ได้กันแล้วไหม เขาเรียกอะไร ได้สานความสัมพันธ์กันแล้วไหม แต่ที่ผ่านมากูไม่ห่วงใยมึงเลย มึงเป็นอะไรก่อน มึงรู้ได้ไงว่ากูไม่ห่วงใยมึง แล้วมึงมาบอกว่าอะไร มึงเป็นคนเดิมเสมอใช่ไหม แล้วกูคนเดียวที่เปลี่ยนไป อ่ะก็ถ้ากูเหมือนเดิมแล้วมึงมึงก็ยังทำตัวน่ารังเกียจเหมือนเดิมแล้วกูจะอยู่เพื่อ กูจะอยู่ทำไส้ไก่อะไรก่อน มึงก็กล้าเนาะ มึงกล้าคิดคำนี้ได้ไงเนี่ยมึงอยากจะหยิกหัวนมแล้วไงต่อแล้วก็บอกว่าโอเค ฉันทำผิดพลาดแล้วแต่ตอนนี้ฉันก็ลองรับผลของมันอยู่มันมันก็มันก็ใช่มันก็สมควรเนื่องจากอะไรเวรกรรมตามสนองมึงแล้วว่าสั้น นี่ไง ผลของการที่มึง ไม่ให้ความสำคัญผลของการที่มึงมองข้ามและมัวทำนู่นทำนี่แล้วไม่ได้สนใจอะไรกูทั้งๆที่กูให้ความจริงจังกับมึงแล้วพอกูหันหลังไปแล้วมึงเป็นอะไร มึงจะมาโหยหวนทำไม มึงจะมาก้มหน้าก้มตา ทำตัวเสียใจทำไมก่อน อ่ะแล้วมาเสือกบอกว่าอ่ะปล่อยกูไปเพราะรักกูเป็นอะไร กูไม่ได้ขอร้องให้มึงปล่อยกูด้วย แต่กูไม่ได้อยากที่จะอยู่กับความสัมพันธ์กับมึงในแง่นี้เพราะมึง มึงมันลีลาเกินไป ใครเขาจะอยู่รอมึงยันยันร้อยปีไง มึงคิดว่ากูเป็นคุณยายวรนาถหรือยังไงก่อน บางทีคำพูดของเขาที่บอกกับเรามันก็ดู ค่อนข้างงงอะค่ะว่าสรุปแล้ว มึงคิดจะยอมรับผลของการกระทำของมึงจริงๆหรือเปล่าทั้งๆที่รู้ว่ากรรมตามสนองแต่มึงควรที่จะทำอะไรให้มันให้มันดีกว่าเนี้ย หุยทุกคนไม่ห้ามลิซ่าเลยมาดูสิ ดูเอ้ย <coughs> ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีมังกรกองธาตุดินเอ้ย <laughs> เอ้ยแต่ขอโทษไม่ใช่กอง ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์ มีอิทธิพลกับชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์เออ Virgo ราศีกันย์ Aries ราศีเมษเออธาตุดินมังกรประสบการณ์ Libra ราศีตุลแล้วก็ Water กรกฎมีนพิจิก โอเคมังกรประสบการณ์เมษตุลกรกฎมีนพิจิกโอเคนะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งก้องเป็นกำลังใจสาด้วย ใครที่ซื้อสู้ได้ไงสายสขอขอบคุณมากๆนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย